มีข่าวในเรื่องของการลงพื้นที่มา ติดตามการดำเนินงานของทางด้าน กองทัพภาคที่สองนะครับซึ่ง เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับท่านแม่ทัพภาคที่สองนะครับพลโทบุญศิลป์พาดกลางนะครับท่านก็ลงพื้นที่มาที่ห้องประชุมโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำนางรองโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำนางรองอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์นะฮะท่านก็เป็นประธานในการประชุมติดตามความคืบหน้าของการใช้ประโยชน์ที่ดิน โครงของโรงงานหลวงอาหารสำเร็จรูปที่สี่ร่วมกับหน่วยราชการที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อที่จะให้การสนับสนุนการดำเนินงาน เป็น เรียกได้ว่าเป็นโรงงานหลวงอาหารสำเร็จรูปที่สี่ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ของตำบลโนนดินแดงอำเภอโนนดินแดง จังหวัดบุรีรัมย์บ้านเรานะครับให้สามารถกลับมาดำเนินการได้อีกครั้งแล้วก็มีการสร้างรูปแบบของการใช้ประโยชน์พื้นที่โรงงานหลวงอาหารสำเร็จรูปที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชนอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนด้วยนะครับซึ่งพูดถึง โรงงานหลวงโรงงานหลวงอาหารสำเร็จรูปที่อยู่ที่อำเภอโนนดินแดงเนี่ยนะครับก็จะมีการปรับปรุงแล้วก็ ก่อให้เกิด ศูนย์เรียนรู้การวิจัยและพัฒนาที่ ครบวงจรนะครับภายใต้ชื่อก็คือสถานีวิจัยการเกษตรและพัฒนาโครงการหลวงโนนดินแดงนะครับซึ่งทางท่าน แม่ทัพภาคที่สองนะครับมีท่านรองแม่ทัพภาคที่สองนะฮะพลตรีนรทิพย์โผยนอกนะครับตลอดจนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์นายปิยะปิจนำนะฮะมีท่านผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ยี่สิบหกนะครับท่านนายอำเภอโนนแดงหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องได้ร่วมประชุมเพื่อหารือในเรื่องนี้กันนะครับทั้งนี้เนื่องจากว่าที่ผ่านมาก็ได้มีการดำเนินการ สร้างโรงงาน เป็นโรงงานหลวงอาหารสำเร็จรูปขึ้นมาแล้วนะครับแต่ว่าต้องมีการพัฒนาต่อนะครับซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีความห่วงใยต่อพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่านะครับมีพระราชกระแสรับสั่งให้องคมนตรีเนี่ยออกตรวจเยี่ยมโครงการในพระราชประสงค์แล้วก็โครงการในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับเพื่อให้การดำเนินงานเกิดประโยชน์ต่อประชาชนอย่างต่อเนื่องนะครับ สำหรับมูลนิธิโครงการหลวงซึ่งเห็นผลประจักษ์ของความสำเร็จในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนในพื้นที่หลายจังหวัดทางภาคเหนือนะครับก็มีการดำเนินการตั้งโรงงานเพื่อที่จะเป็น ทำเป็นโรงงานหลวงเป็นอาหารสำเร็จรูปเนี่ยนะฮะเพื่อสร้างงานสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนแบบครบวงจรนะฮะเริ่มตั้งแต่กระบวนการของการวิจัยการพัฒนาอาชีพการดำเนินงานการตลาดรวมไปถึงการนำผลผลิตเนี่ยไปแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่านะครับโดยพระราชดาพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะครับพระองค์ท่านได้ ให้มีการจัดตั้งโรงงานหลวงอาหารสำเร็จรูปนะฮะจากแห่งแรกก็คือที่จังหวัดเชียงใหม่นะฮะโดยมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยก็ได้มีการขยายออกไปอีกสามแห่งในพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็พื้นพื้นที่ภาคอีสานบ้านเรานะครับภายใต้การดูแลของมูลนิธิโครงการหลวงแล้วก็สำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ โรงงาน หลวงอาหารสำเร็จรูปที่สี่ซึ่งตั้งอยู่ที่พื้นที่ของตำบลละหารทราย จังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็มีจุดเริ่มต้นจากปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่แล้วก็จากปัญหาภัยแล้งนะครับพระองค์ท่านก็มีพระราชดำริให้กรมชลประทานเนี่ยเข้าไปสำรวจไปจัดสร้างแหล่งน้ำจัดที่ทำกินพัฒนาด้านเศรษฐกิจสังคม จนกระทั่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับก็มีพระราชดำริให้จัดตั้งโรงงานหลวงอาหารสำเร็จรูปที่สี่เพื่อที่จะรับซื้อผลผลิตทางการเกษตรมาเข้าโรงงาน แต่โรงงานนี้ก็ปิดกิจการลงเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เนื่องจากวิกฤตเศรษฐกิจนะครับทางด้านมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีก็ได้รับมอบจากโครงการหลวงในการเข้ามาดูแลการใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อพัฒนาให้เกิดประโยชน์แก่ชุมชนมีการจัดตั้งวิสาหกิจชุมชนดำเนินการวิจัยสาธิตแล้วก็ผลิตสินค้าชุมชน นะครับหลากหลายนะผลิตภัณฑ์ที่ทำออกมานะไม่ว่าจะเป็นการนำผลผลิตทางการเกษตรอย่างสวรสเนี่ยนะฮะเอามาแปรรูปเอามาผลิตเป็น น้ำหลากหลาย เรียกได้ว่าหลากหลายผลิตภัณฑ์นะครับน้ำสวรสน้ำกระเจี๊ยบเข้มข้นข้าวกล้องงอกเนี่ยนะชามะขามป้อมกล้วยตากนะแล้วก็มีการทำเป็นกระเช้าของขวัญหลากหลายรูปแบบในห้วงที่ผ่านมานะครับดังนั้นเพื่อเป็นการถวายพระเกียรติองค์นายกกิตติมศักดิ์ทั้งสองพระองค์นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับประกอบกับ การดำเนินการที่ครบรอบการดำเนินงานมา ห้าสิบห้า ปีของโครงการหลวงนะครับจึงได้มีการ ขยายผลรูปแบบของการพัฒนาไปประยุกต์ใช้ในพื้นที่อื่น นะครับซึ่งไม่เพียงแต่พื้นที่ภาคเหนือที่ทำสำเร็จเท่านั้นนะครับก็จะมีการมาพัฒนาที่นี่นะฮะก็คือพื้นที่ของอำเภอโนนดินแดง ซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่พัฒนาแห่งแรกที่โครงการหลวงจะดำเนินการในพื้นที่ราบเนี่ยนะฮะแล้วก็เป็นสถานีแรก ที่อยู่ในเขตของภาคตะวันออกเฉียงเหนือบ้านเรานะครับภายใต้ชื่อว่าสถานีวิจัยการเกษตรและพัฒนาโครงการหลวงโนนดินแดง นะครับนี่ก็จะมีการเริ่มต้นพัฒนาโดยใช้หลักการพระราชทาน ที่บอกว่า เมื่อไม่รู้ต้องวิจัยนะแล้วก็การทำงานแบบเข้าใจเข้าถึงพัฒนายึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและความสมดุลนะครับ ก็จะดำเนินการพัฒนาให้เกิดประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับสามารถที่จะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชนสร้างงานสร้างรายได้เกิดในเรื่องของเศรษฐกิจหมุนเวียนในชุมชนต่อไปนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีเป็นเรื่องดีกันเลยทีเดียวนะครับที่ จะมีการปรับปรุงมีการพัฒนาพื้นที่ จังหวัดบุรีรัมย์บ้านเรานะครับโดยเฉพาะที่อำเภอโนนดินแดงเนี่ยนะให้มีการตั้งโรงงานอาหารสำเร็จรูปเพื่อก่อให้เกิดประโยชน์ ตั้งแต่กระบวนการของการวิจัยการพัฒนาผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนในพื้นที่ต่อไปนะครับ